สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพอกันอีกนะครับผม นะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมได้ให้น้องสาวนะครับ นะครับน้องสาวเพิ่นสั่งของให้นะครับผม เป็นนาฬิกานะครับผมเป็นนาฬิกา นะครับ อ่าเป็นแอปของคูปังนะครับเพื่อนๆเป็นของคูปังนะครับ ในราคานะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยวอนนะครับผม นะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยวอน เป็นของอ่า Redmi Watch สาม Active นะครับ บ้านได้แกะครับเพื่อนๆนะครับได้มาแล้วมาลองแกะเบิ่งนะครับ มันสิตรงปกบ่ล่ะครับ หรือสิจกตา นะครับ ลองเบิ่งครับผม อืมว่าว่าคือลายสั่นแท้ ครับมาลุ้นนำกันครับ นี่นะครับเปิดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม <coughs> เปิดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างก็ลายสั่น นี่เป็นคู่มือนะครับผม นี่ไงครับมีนะครับผมนะ มีข้อมูลนะครับ ผมภาษาไทยนะครับ มีข้อมูลภาษาไทยนะครับ การรวมผลิตภัณฑ์นะครับผมโอเคนะครับเอาไว้สำนีก่อนนะครับเดี๋ยวต้องมาเบิ่งกัน เดี๋ยวสิเบิ่งนะครับ อ่าเบิ่งข้างในนี่ยังนะครับ ข้างในนะครับ เป็นนี่อีกอันนึงครับ เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ สายชาร์จเป็นอ่า เสียบใส่สายโทรไอชาร์จโทรศัพท์นะครับนะครับ ตัวนี้สิเป็นเป็นจุบจังสีนะครับ เป็นสองอันจังสีนะผมก็บ่เคยใส่นะครับ โอ้แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ <laughs> ก็แสดงว่าเบื้องคร่าวๆกับตรงปกนะครับผม <laughs> ตรงปกนะครับ อ่ามาดูมาดู ว้าว นะครับ โอ้ งามอยู่นะครับ <laughs> เปิดติดบ่ล่ะเหรอ <laughs> นะครับ ลอกนะครับ ลอกนาว ครับผม โอ้นะครับ สีดำนะครับ ผมสั่งเอาสีดำนะครับ มันจะมีอ่าสีดำกับ อืมสีดำก็สีอย่างนอน เออผมจำบ่ได้นะครับ แต่ผมเอาสีดำนะครับ ข้างข้างหลังในกสิมีอันนั้นนะครับ โบโหไอ อสิวัตการเต้นของหัวจงหัวใจได้นะครับ ผมอ่ะเปิดล่องเมืองครับ อ่านนะครับ <laughs> ขึ้นแล้วครับสัญลักษณ์นี่ <coughs> ภาษานะครับผม ขึ้นเป็นภาษาให้แล้วนะครับ อ่า เอาโทรศัพท์เครื่องนี่สีเสื่อมต่อแล้วจะฟ้านะครับนะเดี๋ยวผมหาภาษาก่อนนะครับผม เลื่อนลงไปครับปากีสถานก็มีนะครับ ก็มีหลายภาษาไทยอยู่ใส่เนาะภาษาไทยเนาะ ปั๊บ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 นี่ครับเจอแล้วครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ครับหัวปะภาษาไทย จัดไปครับป้าบ เพิ่มอุปกรณ์สแกนเพื่อดาวน์โหลดแอป โอเคครับ สรุปแล้ว นะครับ ของจริงนะครับบอจกตานะครับผม นะครับคิดว่า แท้นะครับ แน่นอน โอเคนะครับผม